สวัสดีค่ะ อูกินะคะ คืนนี้อูกิจะพาทุกคนไปเที่ยวชมบรรยากาศสามเหลี่ยมทองคำในตอนกลางคืน ที่สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่ที่ทุกคนจะสามารถมองเห็นได้ถึง 3 ประเทศ ไทย ลาว แล้วก็พม่าค่ะ บรรยากาศสามเหลี่ยมทองคำในตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อูกิไม่แน่ใจว่าเขาเปิดไฟไว้ตลอดทั้งคืนไหมนะคะ แต่ว่าอูกิมาช่วงเวลา 3 ทุ่ม เขาก็ยังเปิดไฟเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ เอาไว้ถ้าใครที่ผ่านมาตอนกลางคืนก็มาถ่ายรูปบริเวณนี้กันได้นะ บรรยากาศก็จะสวยแบบนี้เลย ถัดมาอีกนิดก็คือกาดสี่แผ่นดินค่ะ ตรงโซนนี้เหมือนเขาจะเปิดไฟไว้ตลอดทั้งคืนนะคะ อันนี้อูกิก็ไม่แน่ใจนะ โดยปกติแล้วอ่ะ เขาจะไม่ได้เปิดสว่างกันขนาดนี้ค่ะ เหมือนกับวันนี้เขามีงาน ชื่องานว่าวัฒนธรรมชาติพันธุ์ครั้งที่2 บรรยากาศสวยมาก ผู้คนก็มีไม่เยอะนะคะ อูกิไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่ามันดึกแล้ว เดี๋ยวเราหาซื้อของกินแล้วก็เอาไปนั่งกินชมวิวบรรยากาศค่ำคืน ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวกัน signature ของประเทศไทยเรามันก็ต้องน้ำมะพร้าว และนี่ก็คือข้าวฟืนอุ่น ส่วนผสมของข้าวฟืนอุ่นก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ผักกะหล่ำซอย แล้วก็ตัวน้ำข้าวฟืนอุ่น อุกิไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงนะคะ แต่รู้ว่ามันมีสีขาวแล้วก็สีเหลือง จากนั้นป้าก็ใส่ผงชูรส น้ำตาล น้ำมัน ถั่วลิสงบด น้ำมันพริก กระเทียมเจียว ผักดอง แล้วก็ซีอิ๊วอะไรอุกิไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็โรยผักชีต้นหอม แล้วก็ซีอิ๊วอะไรไม่รู้ หน้าตาของข้าวฟืนอุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วิธีกินก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็น texture ที่แปลกใหม่อุกิว่ามันก็อร่อยดีค่ะ ไม่ได้แย่ สำหรับใครที่อยากจะลองชิมข้าวฟืนอุ่นก็ ถ้าเจอก็ลองแวะชิมดูได้นะคะ อุกิแนะนำเลย ส่วนนี่คือยำหมี่เหลืองสไตล์ไทยใหญ่ค่ะ วิธีปรุงรสชาติก็จะเหมือนกับข้าวฟืนอุ่นเมื่อกี้เลยนะคะ ก็ใส่เส้นหมี่เหลือง ใส่ผัก ใส่สารพัดของกุ๊กกิ๊ก แล้วก็ออกมาเป็น Power Puff Girl แฮะ ไม่ใช่ค่ะ พอใส่เครื่องครบแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลย ยำหมี่เหลืองรสชาติอร่อยมาก ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ ส่วนนี้ก็คือเกี๊ยวซ่า ที่แรกก็ตั้งใจจะเปิดฝาแล้วก็เอามาวางไว้ในโฟม แต่ว่า อูกิว่าเขาทำหก แต่เขาบอกว่า
ตั้งใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็ว่าไปนั่น อากาศของค่ำคืนนี้เย็นสบาย ไม่ร้อนอบอ้าว ถือว่าเป็นวันที่ดีเลยค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ มีอาหารอร่อยๆแบบนี้ กับบรรยากาศริมโขง มันจะมีอะไรดีไปมากกว่าการนั่งเมาท์มอยเรื่องชาวบ้านค่ะ มันไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้อีกแล้ว แต่ระหว่างที่เรานั่งเมาท์มอยเรื่องชาวบ้านเนี่ยเราต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังด้วยนะคะ ไม่งั้นเราอาจจะโดนหลอยกระบาลได้ค่ะ อูกิก็โม้ไปเรื่อยอะ อูกิรีวิวน้ำมะพร้าวหรือยังนะ ถ้ายังก็จะบอกว่าอร่อย สดชื่นมาก เข้ากับบรรยากาศแล้วก็อาหารของเราในคืนนี้สุดๆไปเลย เดี๋ยวอูกิจะให้ดูวิวข้างหลังอูกินะคะ ซึ่งข้างหลังอูกินี้ก็คือวิวของประเทศลาว ถ้านั่งหันหน้าเข้าหาฝั่งประเทศลาวก็จะได้ feel แบบสวยอะไม่มีอะไรจะบรรยายกับบรรยากาศในค่ำคืนนี้ว่ามันสวย ซึ่งเขตปกครองพิเศษตรงนั้นของฝั่งลาวก็คือขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามในยามค่ำคืนอยู่แล้ว ฝั่งจีน เอ้ย ฝั่งลาวเขาก็จะมีโปรแกรมล่องแม่น้ำโขงชมวิวบรรยากาศในยามค่ำคืนแบบเป็นเรือแบบนั้นทุกคนเห็นไหมบรรยากาศ feel แบบล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นคือฝั่งลาว หันกลับมาฝั่งไทย ของเราก็สวยเหมือนกันจ้า ถึงจะไม่เท่าเขาเนอะ บรรยากาศในค่ำคืนนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บขยะไปทิ้งในถังขยะให้ถูกที่ถูกทางนะจ้า รักษาความสะอาดกันด้วยนะบ้านเมืองจะได้น่าอยู่สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีค่ะ Good night บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย